สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JustPlay นะครับผมและนี่คือเกม ไอหยากังฟู ไม่รู้ผมออกเสียงถูกป่ะนะ แต่ผมขอออกเสียงอย่างนี้แล้วกันว่าไอหยากังฟู พอดีว่า เป็นเกมที่ มีคุณผู้ชมพูดถึง มานะฮะ ตอนที่ผมเล่นเกมกังฟูเนาะ ที่เป็น เฉินหลงซีรีส์นะครับ ย้อนดูได้เนาะ ในคอมเมนต์คุณผู้ชมบอกว่ามันจะมีอีกเกมนึงคือเกมไอ้หยากังฟู ผมก็เลยแบบผมจำไม่ได้แล้วนะชื่อเกมอ่ะจนผมไปนั่ง search แล้วก็แบบอ๋อเกมนี้นี่เอง แล้วผมก็เลยเพิ่งมานึกเนี่ยเพิ่งเห็นแล้วก็รู้ว่าเป็นของโคนามิ ปี 1985 คุณผู้ชมเอ้ยของโคนามิ มาฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยฮะกับไอ้หยากังฟู มา โอเค ไอ้ไง เล่นไงวะผมจำไม่ได้ละกระโดด โอ๊ยเดี๋ยว ทำไมผม อ๋อโอเค ยังไงนะ โอเค ไอ้แน่ เดี๋ยว ไอ้ทำไมผมรู้สึกว่าผมเล่นยากจังวะเอ้ย เดี๋ยวทำไมผมโดนอยู่ฝั่งเดียวเลย เฮ้ยชักไม่ดีชักไม่ดี ทำไมผมโดดไม่ค่อยไปเลยข้างหน้า เฮ้ย ลูกชิ่งนี่เจอลูกชิ่งผมก็ไปเฮ้ยทำไมมันโดดไม่ค่อยไปวะโดดดิเอ้ยฮัลโหล ไอ้แน่ โอ้มันบังคับยากอยู่อ๋อมัน โอ้โห เดี๋ยว ผมจะรอดไหมวะเนี่ย ผมนี่ เล่นมาตั้งหลายเกมแล้วจะมาแพ้ไอ้หยากังฟูนี่มันก็เอ้ยเดี๋ยว มันก็ยังกระไรอยู่ เอ้ย ไอ้ผ่านโอ้โหชีวิต ทำไมผมรู้สึกว่ามันยากจังวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอ้ย เฮ้ยมันจะปล่อยไฟอ่ะแล้วผมจะ เอ้ย มันอยู่นิ่งไม่ได้เลย เอ้ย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  ทำไมผมโดดเตะไม่โดนมันวะ เออ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ จริงๆมันเล่นยากอย่างงี้ป่ะวะหรือผมพลาดอะไรไปวะคุณผู้ชม ไอ้หยากับ <laughs> เดี๋ยว ไม่โดนอ่ะเอ้ยแน่ยอดหน้าเป็นไงล่ะยอดหน้า เดี๋ยว ไอ้โดดชิงนี่ มีความเฟี้ยวฟ้าวเอ้ยอย่า นี่แน่เรียบร้อยฮะ มันมีกี่ด่านนะผมจำไม่ได้แล้ว ผมจำไม่ได้แล้ว stage 3มา ไอ้นี่ถ้าจะเก่ง โอ้โห เอ้ยมันเอ้ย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  เอ้ยไอ้นี่น่าจะยากเฮ้ยโอ้โหไปกลับด้วย ฮัลโหล โอ้โหจ่อขนาดนี้ ต้องถอยก่อน โอ้โหโดนเถอะพี่ เออ แย่ไว้แย่ไว้แย่ไว้ เออแย่ไว้แย่ไว้ ชื่อเชนเหรอเชน แย่ไว้เอ้ยไอ้นี่มันต้องแย่ว่ะคุณผู้ชม <laughs> ทำไมผมเล่นอะไรสิ้นคิดอย่างงี้วะเนี่ยเฮ้ยแต่ผ่าน ติ๊ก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 แอะ stage 3 bonus stage ฮะ bonus stage คืออะไรอ่ะอ๋อ เอ้า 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 อันนี้อะไรเอ้ยเอ้ยปลาดาวกระจายด้วยปลาดาวกระจายด้วย เอ๊ะไอเกมนี้กับ Street อันไหนมันออกก่อนกันวะเนี่ย อันนี้เป็นต้นแบบของเกม VS Fighting ปะเนี่ย ไอ้แน่เฮ้ยผมว่า โดดชิ่งกำแพงนี่ถือว่าเป็นไม้ตายของผมเลยนะ ตอนนี้นะอย่างน้อยๆก็ตอนนี้นะ ไอ้แน่ Rider Kick โอ้ไม่เตะวะ ต่อยนี่ไม่ค่อยโดนนะต่อยยากนี่แน่ ไอ้แน่ ไอ้ฮ่าเป็นไงฮะ เน่งเน่ง นะผู้หญิงผมก็ไม่ยอมเล่าเว้นหรอกผมไม่อ่อนข้อให้หรอกครับ stage 5แล้วฮะ โอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ทำไมคุณมีความเก่งมีความโกง โคตรโกงโคตรอันตรายเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห โอ้ยเฮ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 ้ย ไอ้แน่เป็นไงล่ะเฮ้ยโอ้โหอันนี้หลบยากอันนี้หลบยาก โอ้โหหลบยาก เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ย เฮ้ยมีความยากคุณผู้ชมมีความยาก เฮ้ยผมอยู่นิ่งไม่ได้ไม่งั้นผมจะเจอธาตุ เหาะเหินเดินอากาศของมันแล้วผมจะเสียเปรียบฮะ ไอ้แน่ เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน ไอ้ยา เดินเร็วซะด้วย ไอ้แน่ two hit combo เอ้ยไม่ได้แล้วไม่ดีไม่ดีไม่ดี นี่ two hit combo ไอ้แน่ เราต้องโดดก่อนมัน โดดก่อนมันบินฮะ ไอ้แน่อีกทีเดียวว่าเรียบร้อย เฮ้อโธ่ ติ๊ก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 ไอ้ได้ปอกด้วย แล้วยังไงอะ เฮ้ยด่าน6ว่ะด่าน6อ๋อ คงจะเพิ่มระดับความยากนะผมคิดว่า อ่ะลองสิ เฮ้ยทำไมผมไม่เตะอ่ะ นี่เนี่ย ไอ้หยา ไอ้หยากังฟู เดี๋ยว เออ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าเกิดมันคงจะมีตัวละครอยู่แค่5ตัวแหละถ้าแบบเนี้ย แต่ว่าจะแบบ level up ไปจนถึง ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ติ๊ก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 ยากขึ้นไหมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็เล่นสูตรเดิมอะสภาพเนี้ยมันจะไปพลิกแพลงอะไรกว่านี้คงยากอะ คงจะแบบมาอัดคอมโบอะไรกันไม่ค่อยได้หรอกฮะคุณผู้ชม แต่อย่าแช่อย่าแช่ถ้ายืนแช่อย่างนี้คือซวยฮะ คุณเสียเปรียบ ต้องโดดอะต้องโดด โอ้ย เนี่ย ถ้ายืนแช่คือคุณโดนแน่นอน ไอ้แน่ ไอ้แน่โดดออกก่อนโดดออกก่อน เออ โดดออกก่อนนะถอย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  ท่าเดินมันนี่แบบ ดุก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 โอ้ย นี่ไงเป็นไง คือดีสุดนะถอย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 กะระยะกระโดดแล้วเตะ นี่แหละอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้เป็นต้น โอ้อันนี้โดนฮะ อ๋อตะกี้ผมยังไงนะผมแย่ใช่ไหมตัวนี้ แต่ครั้งนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว โอ้โหฮัลโหล โดนเถอะ เอาจริงเด็ ไอ้แน่ไอ้นี่นี่ ต้องแย่ล่างนะผมว่า โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ้โห3ฮิตเลย นี่แน่ยอดหน้าฮะ เนี่ยโดนผมกระโดดเตะยอดหน้าเข้าไป <coughs> สรุปโบนัสนี่ผมต้องยังไงนะ อ๋อ โอ้โห โอ้ ได้อันเดียวครับได้อันเดียว stage 9 น้อง ผมขอเรียกน้องชุนหลี่แล้วกันนะ นี่แน่ โอ้ปลาดาวกระจาย นี่แน่ เป็นไงฮะ เจอ3 hit combo ผมก็ไป นี่แน่ นี่แน่ ขวาตรงฮะ นะ เดี๋ยวพอไปด่าน10แล้วมันจะยังไงไหม แล้ววนกลับมาอีกรอบมันจะแบบไอ้นี่ไหม เอ้ย ไอ้นี่อันตราย ไอ้นี่อันตราย อันนั่นแน่ เป็นไงโดนเด้ โดนเด้ อุ้ย ถอยก่อนฮะ เอ้ย โห โอ้โห เออ เอ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันเก่ง มันเก่ง รอบนี้มันเก่ง มันเก่ง เก่งจริง โอ้โห เอ้ย อย่า ไม่ค่อยจะโดดเลย โดดยากอ่ะ กดขึ้นเหมือนสตรีทเนี่ยแหละฮะ โดด แต่มันยากเหมือนกันนะ เอ้ยอย่า โอ้โห โดน ฮัลโหล แม่งดักก้มเตะผม เอ้ย โดดดิ ไอ้นี่ก็บินเก่งซะด้วย เออ พอแล้ว เอ้ยอย่า ไอ้หยาจริงๆ <laughs> ไอ้สมชื่อไอ้หยากังฟูจริง ไอ้หยา โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย แพ้ อีกแล้ว ผมมาแพ้ที่ตัวนี้แกอีกทีนึง อีกทีนึง โอ้โห เปิดมาด้วยท่าอย่างนี้เลยเหรอ นี่นะ นี่แต่โอ้โห อุตส่าห์ตามไปโดดเตะ ยังจะโดนดักก้มเตะขัดขา โอ้โห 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 อันนี้คือความโกงเกมสมัยก่อนฮะ เอ้ยถอยก่อน โอ้โห มัน moonwalk ซะเร็วเลย นะ โดนไหมเนี่ย โอ้โห มาจนถึงผมเลยเหรอ เอ้ยอย่า โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย เกมอะไรวะเนี่ยมันเหนื่อยวะ เอ้ย อีกทีเดียว นั่นไง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น จะรีบไปไหนล่ะ เออ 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 โอ้โห ไอ้ดักก้มเตะผมนี่มันทำได้ยังไงวะ เออ โดนไปเด้ นั่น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  โดนไปเด้โดนไปเด้ ไอ้ยา ไอ้ยากังฟู อีกทีเดียว อีกทีเดียว อีกทีเดียวใจเย็นอีกทีเดียว โอ้โหมันแค่กู กระโดดเป็นกบเลย เอ้ยยะ เอ้ยยะ เรียบร้อย โอ้โห ทำไมผมต้องเหนื่อยอะไรกับเกมแบบนี้ด้วยวะเนี่ย เกมแม่งเหนื่อยใช้ได้เหมือนกันเนี่ย ไหนดูที่ด่าน11ใช่ปะ ด่าน11คืออะไร ก็วนปะ อ่ะ โอเค ก็วนนะ วนไปเรื่อยๆ ก็น่าจะ โอ้ย ตีรัวเลยพอมารอบนี้ ก็นะครับคุณผู้ชม ก็เท่านี้แหละฮะ <laughs> คลิปนี้ ไอ้หยากังฟู ตามคำขอฮะ ก็นะ มีคุณลูกค้า เอ้ย ไม่ใช่คุณลูกค้า ผมชอบติดเรียกลูกค้า คุณผู้ชมนะ ก็แจ้งเข้ามาผมก็เลยหามาเล่นเนาะ จะได้หายคิดถึงกัน กับเกมไอ้หยากังฟูฮะ เกม 8 บิตสมัยก่อนนะครับ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวลาไปด้วยกับ มอนบอสตัวนี้นะ โอเค คุณผู้ชม ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งกริ๊งๆกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ กับช่องเรา JustPlay นะครับผม แล้วก็แน่นอนฮะ ถ้าเกิดมีเกมไหนที่คุณผู้ชมนึกออกและอยากจะเห็นอยากจะให้ผมเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เหมือนอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้หยากังฟู ไอ้หยากังฟูฮะ โอเค คุณผู้ชม ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ กับเกมหน้าช่องเรา JustPlay นะครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ